เชือกกระตุก choke chain อุปกรณ์อันตรายถึงตายจริงหรือไม่ วันนี้เรามาคุยกันค่ะ แนทจากเพจ Khon Jai Ma นักปรับพฤติกรรมสุนัข วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง อุปกรณ์นะ อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินสัตวแพทย์น่าจะต้องพูดกันหลายคนเลยแหละว่า เนี่ย slip leash นะ มันเป็นอุปกรณ์ที่น่ากลัวมากเลยนะ อย่าใช้นะ มันจะไปรัดคอหมาคุณนะ คุณหมาคุณอาจจะขาดหัวใจ เอ้ยขาดใจตายได้อะไรประมาณนี้เนาะ ทีเนี้ยถ้าลูกเพจแนทเนาะหลายคนก็จะรู้ว่า แนทพูดย้ำเสมอว่าอุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ไม่ได้มีส่วนที่ทำให้หมาคุณตาย อุปกรณ์ไม่ได้มีส่วนที่ทำให้หมาคุณดีขึ้น อุปกรณ์เป็นแค่อุปกรณ์เนาะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคน คนใช้ถูกหรือเปล่า คนได้สอนหมาหรือเปล่า ไม่ใช่ใส่ปุ๊บแล้วแม่งจะทำได้นะ มันเป็นไปไม่ได้เว้ย เราไม่ใช่โดเรมอน <laughs> ทีเนี้ยอ่าสิ่งสำคัญในการสอนสุนัขนะคะ ในการใช้สายจูงเนี่ย คือสอนให้เขาเรียนรู้ว่าการเดินอยู่ข้างลำตัวของเราคืออะไรเนาะ การที่เราใช้อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งอย่างที่ทำให้เราสื่อสารควบคุมกับสุนัขได้ง่ายขึ้นนะคะ
นี่ร็อกโคนะคะ อายุหนึ่งขวบ สามสิบกับสี่สิบโลแล้วมั้ง เนี่ย จับแค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลย สายหย่อนมากมาย หมาก็เดินของหมาไป ไม่มีการรัดคอไม่มีอะไรเลย คือไม่รู้เห็นกันดูออกไหมวะเนี่ยเห็นไหมว่าความห่างของปลอกคอมันขนาดเนี้ย มันจะเป็นรัดหมาคุณตายได้ไงวะ แม่งเป็นไปไม่ได้อะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์มันเป็นแค่อุปกรณ์ค่ะ มันคือหน้าที่เราที่จะสอนให้หมาเรียนรู้ว่าใช้อุปกรณ์นี้แล้วเนี่ย เขาควรจะเดินอย่างไรนะคะ